สี่ท่านนะครับ หรือพิมพ์ S เว้นวรรคตามด้วยเลขสองนะครับ ก็คือเชียร์คิวกับอลิสานานานะครับส่งเข้ามาที่
อ่ะถูก
แปดเจ็ดแปดเจ็ด ครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมอะไรไหม ฟังหนึ่งเพลงดีกว่านะฮะจากเจ
ไปพักก่อน
อาร์ ครับผมกับ มาเซลโทฟครับผมไปเลยฮะ สู้ขัดใจดิ้นมาอ่าอ่า เย้
เอ้ย ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
กลับมายืนต่อฮะกับรายการสยามเด็กเล่นครับ
โอ้โห แฟนแฟนคลับแฟนคลับปิดหน้านี่บางคนหนีงานมาหลบเจ้านายอะไรอย่างงี้โดนเลย
ใช่ ใช่ คือต้องบอกว่าโดดโดดงานมา
ตายแล้วฉันบอกแฟนว่าประชุมประชุม
เดี๋ยวต่อแถว เดี๋ยวต่อแถวรับตังค์
มานั่งดูเอ เอฟ อยู่เนี่ย
เออ
นะครับอ่าตอนนี้นะฮะก็กลับมาอยู่กันต่อฮะกับรายการสยามเด็กเล่นครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับนี่นะฮะนิวตี้นุกนิกอิดแล้วก็ทีด้วยนะครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้เรามีคอนเสิร์ตมาบอกเล่าให้ฟังกัน
ใช่ เมื่อกี้เราเล่าไปแล้วนะคะกับคาเฟ่เดลามูเป็นคอนเสิร์ตดีๆ
ครับ
ซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
เมื่อกี้เราพูดรายละเอียดกันไปหมดแล้วก็ไปติดตามรายละเอียดได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม
อันนี้คือเข้าไปซื้อบัตรได้เลยนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกว่าคอนเสิร์ตเริ่มหกโมงเย็นแต่อย่างที่เมื่อกี้นิวตี้พูดถูกแล้ว
ใช่
คุณไปตั้งแต่สี่โมงเนี่ยดีที่สุด
ถูกค่ะว่าเรามีกิจกรรมมีเซอร์ไพรส์มีอะไรเต็ม
ใช่คือต้องบอกว่าหน้าหน้าฮอนะมีโอ
ไหนๆซื้อบัตรแล้วขอแบบขอได้ขอได้หลายอย่างด้วย
นะฮะแล้วก็ได้ไปพบปะด้วยนะครับว่าครอบครัวใครเป็นครอบครัวใครเออครอบครัว
เออ อ่ะอ่ะอ่ะครอบครัวแสดงว่า
เออ ใช่เขามีมาเป็นครอบครัวไง
อ่ะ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 มีครอบครัวมาด้วย
ใช่เขามีเป็นมาเป็นครอบครัวครอบครัวบอกว่าเออนิวตี้ก็ไปนิวตี้เยนุกนิกก็นิวตี้เออ
ครอบครัวของใครอ่ะ อ่ะ
เออครอบครัวเขาก็มาโคกันเออ
รายละเอียดบอกแค่นี้พอเอาไว้ให้ตื่นเต้นนะคะ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ในวันงานก็ไปเตรียมซื้อบัตรแล้วก็ไปพบกันได้นะคะ
ครับ
ที่ Thunderdome เมืองทองธานี
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
ส่วนตอนนี้นะคะ เข้าเกมที่ สาม ของเราเอาแล้ว
ใช่แล้วครับเกมที่สามเกมที่มีชื่อว่าอะไรครับอลิสาครับ
Everest Inside
ย่า
ฮะ
ฟังดูยัง
ชื่อ ชื่อ
Everest Inside
ไง
คือต้องบอกว่าเอเวอเรสต์นี่เราก็แบบรู้แล้วถึงความหนาวเหน็บ
Everest เนี่ยเป็น หนาวเหน็บ
อืม
เหน็บเหน็บหนาว
อืม
ใช่ครับ
มากแต่ว่า Inside เนี่ยคือ Inside อะไรคะ
เออเราจะเอาเข้าไปอยู่ในปาก
In ใช่ แล้วเราจะเอาความหนาวได้ยังไงในเมื่ออากาศบ้านเราร้อนขนาดนี้
<laughs> ใช่ ครับ ใช่
เราต้องใส่น้ำแข็งเข้าไปค่ะแต่ว่าถ้าใส่ก้อนเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นแค่ตู้เย็น มันจะไม่เป็นเอ่อเอเวอเรสต์
ใช่ ใช่แล้วครับกติกาของเรานะฮะก็ง่ายๆครับแบ่งออกเป็นสองทีมนะครับคือทีมศิลปินและก็ทีมของ วี เจ นะครับใครที่อยากเชียร์นะครับพิมพ์
เย้
S เว้นวรรคตามด้วยเลขหนึ่งครับถ้าเกิดคุณเชียร์ทีมศิลปินนะครับซึ่งวันนี้ ทู เอ หก มีตัวแทนมาทั้งหมดสี่ท่านนะครับแล้วก็พิมพ์
ใช่ แต่ปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเราเล่นกับศิลปินเราชนะตลอด
เออธรรมดา
โอ้
ถ้าสมมติว่าอยากจะเชียร์พิธีกรทำไงคะ
ทีม S เว้นวรรคเลขสองครับส่งมาที่แปดเจ็ดแปดเจ็ดเหมือนกันครับถ้าเกิดคุณเชียร์ทีม วี เจ ครับกติกาของเราก็คือสมมติทีม วี เจ แข่งขันอยู่นะครับผมเป็นคนกินน้ำแข็งอลิสก็จะเป็นคนเปิดป้าย
อ่ะ หนึ่งทีมมีสองคน
ใช่หนึ่งทีมมีสองคนอลิสเปิดป้ายมา คิวจะอมน้ำแข็งเข้าไปในปากซึ่งการอมของผมก็คือให้พวกคุณเป็นคนตักน้ำแข็งให้ผม
อ่ะ
ถ้าเกิดคุณปราณีผมก็ก้อนเดียวก็พอ
เราอันนี้อันนี้อันนี้เราก็ดูแล้วแต่ว่าใครเป็นคนยังไง
ครับ ก็ดูลักษณะนิสัยจากเออศิลปิน เอ เอฟ ครับว่าเฮ้ยปกติแล้วคุณเป็นคนชอบแกล้งคนหรือเปล่า
เออเขา
พี่คือ
แกล้งแกล้งคนที่ไร้ทางสู้หรือเปล่า
เออ
แหม
โอ้
มีดักหน้าด้วย
เออ
อ่ะไหนอย่างนี้อย่างนี้พอจะเข้าใจแล้วนะคะ
นะครับ
ว่ากติกาเป็นไง
ใช่
คือพอพอเราให้อมเนี่ยแล้วไงต่อ
ครับ แล้วก็คือผมจะต้องพูดคำพูดที่อลิสเป็นคนโชว์ป้าย
โอเค
ถ้าผมตอบถูกป้ายแรก ผมก็สามารถคลายน้ำแข็งได้ แล้วข้อที่สองปุ๊บเขาก็ตักใหม่
อ๋อ เฮ้ยแล้วถ้าเกิดแบบ
ตักใหม่ผมก็อมใหม่
เย็นเกินไปอ่ะถึงขั้วสมองทำไง
ก็คือต้องคลายออกมาก่อนแล้วก็อมเข้าไปใหม่แล้วก็ตอบข้อเดิม
ไม่ใช่ถ้าเย็นเกินไปคือเราสามารถเปลี่ยนกันได
ก็ใช่ เปลี่ยนได้เปลี่ยนตัวได้ก็คือเป้ลี่ยนตัวกันในทีมเราก็คือผมกับอลิสแล้วคุณก็เอางี้ดีกว่าผมถามก่อนว่าตัวแทนของทีมคุณคือใครบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมที่มีอารยธรรมแบบนี้ครับผมแน่นอนครับ
ครับผม
น้องๆไปเล่นไป
ผู้ชายจะให้กำลังใจใช่ไหม
พี่อิดโชว์ความเป็นแมนมาก
มากๆ
ให้ผู้หญิงลงไปเล่นก่อนเลย
คือเมื่อกี้ตอนแรกก็คิดว่าจะเล่นแต่พอคิดไปคิดมาถ้านุกนิกพูดไม่รู้เรื่องปกติคุยไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
พี่ว่านะ
จะจะดีเหรอคะ
พี่ว่านะอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
โอ้
โอ้นะออก
โอเคเปล่าโอเคเปล่า
ไปไปไป
ชัดเจนชัดเจนเดี๋ยว
แหมพี่ทีนี่มากับการแก้ปัญหาตลอด
ผมถามแฟนคลับดีกว่า อยากให้ใครเล่นครับโอทีทีทีมาแล้วหนึ่งคนแต่ว่าเพื่อความเสมอภาค
อาทีหนึ่งแล้วไปยืนเถอะ
แน่นอนที่สุด
เราจะให้โอน้อยออกอ่า
แล้วจะถามเราไปตั้งแต่แรก
สอง ก็ไม่รู้
ถามเพื่อ
มา
อ่ะหนึ่งสองสามโอน้
หนึ่
เดี๋ยวก่อนนะ
ง
อย
แล้วสองคนจะหาไงอ่ะมันสี่
ก็อุน้อยออก
ก็เอาออกคนแรกออกคนที่สอง
อุน้อยออกก็ออก
อ๋อ
ไง
อุน้อยออกเนี่ยออกง่ายๆออกง่ายๆมีกรรไกร
โอเค
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะเริ่ม
อันนั้นยิ่งฉุบ
หนึ่งสองสามโอ
เอาละ
โอ้
มา
น้อย
น้อยออก
ออก
โอ้โห
น้อย
เสียว
อ้าว
นี่หนึ่งคนแรกตัวแทนได้แล้วค่ะคนที่สอง
โอเค
คนที่สองคือ
เอาแล้วลุ้นลุ้นลุ้น
ครับ
โอน้อ
เดี๋ยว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 ในในแง่ของรายการแล้วเนี่ยเออ
ย
ครับ
ควรจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเล่นคู่กันใช่ไหมถึงจะสนุก
ไม่ไม่ไม่แต่
ทำไมทำไมพี่โชว์ความเป็นแมนอีกแล้วครับ
ไม่คิดอยากจะออกบ้างเหรออิด
ซึ่งจริงๆแล้วควรจะเป็นผู้ชายผู้ชายและผู้หญิงผู้หญิงแมนแมนอย่างเดียว
อ่ะอย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อเออเออ
ยังไม่พอใช่ไหมคะยังยังยังแมนยังยังสาว
นะเอางี้ดีกว่าผมว่า
ไอ้ไอ้หญิงผู้ชายแล้วกันหรือว่าโอน้อย
ไม่พอ
อ่ะ
ออก
ถ้าเอาหญิงคู่ชายได้ได้ได้งั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้
งั้นก็ต้องเป็นนุกนิก
นุกนิกกับนิวตี้เป่ายิงฉุบกัน
อ้าวเฮ้ย
เป่ายิงฉุบกันไง
เออจะได้
เป่ายิงฉุบ
มีสีสัน
ใครชนะได้เจอเจ้าชายอย่างพี่
เออ
โอ้ย
ใครชนะได้เจอเจ้าชายด้วย
ไหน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 ขอดูหน้าตอนพูดอีกที
เออ นะครับเพราะฉะนั้นเป่ายิงฉุบกันเอาเอาแบบว่าเป้าเดียวเลยนะ หนึ่ง
หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 เราตกลงกันก่อนว่าชนะชนะหรือแพ้ได้เล่น
แพ้ต้องเล่น
แพ้เล่นนะ
อ่ะ
ออกค้อนเชื่อพี่ หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสามเริ่มครับเออไป มา
ถูกใจไหม
โอ้โห
ที
น้ำแข็งนะเนี่ย
ทีนุกนิกมา
ไปเร็ว
แฟนแฟนคลับกรี๊ดกราดกันเกลียวกราวมามาเดี๋ยว
ใหญ่ได้อีก
เนื่องจากเราจะให้แขกเริ่มก่อนเพราะเขาเป็นแขก
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ
จะบอกไม่มีการเตรียมนะคะ เมื่อกี้ไม่มีการเตรียม
ผมผมขอพูดนิดนึงทีมงานจะฆ่ากันหรือเปล่าครับ
ก้อนเดียวก็เต็มแล้วครับอย่างนี้
นี่ ก้อน น้ำแข็งก้อนเดียวก็เต็มปากแล้ว
เอามาซะเยอะเลยนะ
ช่วยขอน้ำแข็งเกล็ดบ้างอะไรบ้าง อ่ะอ่ะ
เอางี้
อ่ะอย่างนี้ เดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากไมค์ไว้ที่ลิสต์แล้วกัน
เราให้แขกรับเชิญเล่นก่อนเพราะนั้น
ใช่ เพราะว่าเขาเป็นแขกเราให้เกียรติแขกให้เกียรติให้เกียรติ
ใครที่เชียร์แขกรับเชิญนะครับพิมพ์ S วักตามด้วยเลขหนึ่งนะฮะส่งมาที่บัตรเจ็ดแปดเจ็ดตัวแทนคือที่กับนุกนิกด้วยอ่า
เออขอเสียงเชียร์หน่อยค่ะ
อ่า เดี๋ยวก่อนคุณคุณตกลงก่อนใครจะเป็นคนใครจะเป็นคนอมน้ำแข็ง
มา
อ่ะ
ผมอมก็ได้
เฮ้ย อ่ะ
อ่าเป็นผู้ชายที่แมน
อมก็ได้ครับ
อ่ะคุณทีคุณทีอ่ะเดี๋ยวยืนยืนกันมา
มาก แต่
นี่พวกคุณอยากจะแกล้งเพื่อนไหมครับ
ๆแน่นอนครับ
เราเราไม่แกล้งเพื่อนค่ะ
อ๋อละครับ
เรารอแกล้ง วี เจ ดีกว่า
ช่วยกันยำเลยค่ะ
มา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เรามาตักกัน
ฝากฝากไมค์ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวนะเราที่ตักล่ะ
คุณให้คุณทีถือไม้อันหนึ่งเพราะว่าคุณต้องพูดคุณต้องพูดนะครับนุกนิกห้ามโชว์นะครับ แล้วเราใช้นิ้วนิ้วเลยใช่ไหมไม่ต้องมีตักใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ตักตักหน่อยจะดีกว่า เพราะว่ามือเนี่ยเค็มมากแล้วตอนนี้
อ๋อเหรอ อ๋อมือเค็มนะครับนี่เออมา
ถ้าเกิดน้ำไหลอะไรตรงปากทำไงเซ็นเซอร์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่มีเซ็นเซอร์ครับเอาละครับเจ้าชายจะโชว์น้ำลายยืดครับวันนี้
ตายแล้ว
มา
หมดกัน
ขอไหม
ไม่ไหวแล้วบอกแล้วกันพี่ที
โอ้โห โอเคมาครับ
ห้า สี่
หนึ่ง
อย่าตลกกันนะ
อะไรสองหนึ่งเริ่มครับ
มีสั่นด้วยอะ
พอแล้วไม่ไหวแล้วใหญ่ไป อ่ะยกเลย
เอาเปิดดิเปิดดิ
ยกเลย เปิดเปิด
ประมาณถูกต้องถูกต้องเออคลาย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 
มาดู อาคำต่อไป
โอ้ยก้อนนี้เล็กด้วยดิ
โอ้ย สังเกตสังเกตว่าพี่คิวของเราดู enjoy มาก
เออเอาดีดีเฮ้ยอากาศบ้านร้อนอากาศร้อน
อย่าอย่าให้ถึงคิวเราบ้าง
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เรื่องพูดอะไร
ฟูมือฝึก
อะไรนะไอ้รู้เรื่องเปล่า
อะไรนะ ครูมิวสิก
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง อะไรนะ
ห้องฮูมิวสิก
อ่าโอเคโอเค อ่าอ่าโอเค
ไอพี่อย่าบ้วนเยอะเดี๋ยวน้ำแข็งไม่พอเล่นเกมหลัง
เออ เออโอเค
กะนี้กะแก้เต็มที่
พร้อมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
อะไร
ตักไปก้อนใหญ่ๆเลย
เฮ้ยเหลือก้อนเล็กๆแล้ว
นี่นี่แกล้งทีมเดียวกันเองนะเนี่ย จับจับเวลาอยู่นะคะ
เออ
โอ้โห
โห
ลอยลอย น้ำลอย ลอยลอย น้ำลอยไหลย้อย
เฮ้ยอย่าหัวเราะดิ
ไหนไหนไอ้โจโจน้ำลายไหลย้อยดิ
ลอยลอย
เอ้
น้ำลอยลอยไหลลอย
เอ้
อ่ะถูกต้อ
เอ้
อ่ะ
อ๋อถูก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  เอออืม
เร็ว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 
ก้อนนี้ก้อนนี้
เร็วเร็วเร็ว
เออ
เร็ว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 
โอ้นี่เขาฟิตมากนะเนี่ย
มีติ่งด้วยนะเนี่ย
เห็นได้ชัดว่าวีเจแกล้งมาก
อ่าอ่า อ่า
รถลงล้อราง รถลงรถลงล้อราง
อ่า
รถรางล้อเหล็ก
อ่า อะไรอะไรอะไร
อ่ะถูกถูก
อ๋อรถเลยนะ
เอาเลย
อ๋อโอเค โอเคโอเคถูกต้องถูกต้องรถยนต์ล้อยาง
รถรางล้อเหล็ก
รถรางล้อเหล็กโอเค
อ่ะเปลี่ยนไมค์หน่อยดิ
ก้อนนี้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 